มาเปลี่ยนหน้าจอ มาเปลี่ยนเคสเขาเอิ้นหยังก่อ ฟิล์มเนาะ ฟิล์มหน้าจอ ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ งานกาชาดเดชอุดมครับผม กราบสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC ครับ นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่องร็อกกี้ อินดี้สายจ๊วดทีมงานตัวหนึ่งเฮาครับผม พอดีย่างผ่านร้าน ฟิล์มร้านเคสโทรศัพท์ครับก็เลยถือโอกาส เปลี่ยน หน้าจอ เปลี่ยนฟิล์มหน้าจอ นะครับโอ้ลูกค้าเพิ่นแน่นขนาดเลย นะครับ อันนี้ มีตั้งแต่วันที่23ถึง29เนาะ
แม่นจ้ะ
อาทิตย์หนึ่งเนาะ
จ้ะ
อาทิตย์หนึ่งครับผม พี่ๆน้อง FC ที่ เขามาติดตามรับชมครับผู้ใดอยากมาเที่ยวงานกาชาดเดชอุดม นะครับ ก็สามารถเดินทางมาได้ครับ ทั้งกลางวันและก็กลางคืน นะครับเพราะว่าจะเป็นของซื้อของขายของกินมีหลาย ให้พี่ๆน้องได้เลือกซื้อเลือกหาเขา นะครับหลังจากที่เฮา ผ่านการเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมาแล้วครับผู้ลางคนก็สิหมานอยู่ด้วยเนาะ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็ อาชีพหลักของเพิ่นก็คือการค้าขายเพิ่นก็ต้อง มาจองไว้ จองโดนบ่ครับจังซี่
จองล่วงหน้าประมาณ2 เดือนนี่แหละจ้ะ
โอ้จองล่วงหน้าก่อน2 เดือนเลย
แม่น
โอ้คือจังเฮาสิฮู้ว่างานเพิ่นช่วงเดือนพฤศจิกาเนาะเฮามาติดต่อไว้ก่อนเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ป่านนี้ทางอำเภอเขาเจ้าก็สิจัดล็อกไว้ให้เลย
แม่นจ้ะ
นี่ครับ
แล้วก็จ่ายเขาเรียกมัดจำล็อก
มัดจำล็อกเนาะ
จำล็อก
ก็คือ มันเป็นธรรมเนียมมันเป็นประเพณี ของคนต่างจังหวัดไปแล้วครับ การเที่ยวงานประจำปีของแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดนะครับ หลังจากงานอำเภอเสร็จก็สิเป็นงานของจังหวัด ของเธอบ่เสียงโทรศัพท์ไผวะ บ่ นี่ให้ตังค์มาเห็นบ่ท่านเฮ็ดหยังอยู่หมดแล้ว100 กว่าบาท บรรยากาศครับผู้คนก็โอ้ หาย ห่วยมันหยังนอกบัดเนาะ <laughs> ห่วย อยากได้ของเล่นบ่ได้ก็ให้แล้วบัด <laughs>
เมื่อกี้ก็ให้ไปเมื่อกากากไป
บ่ โอ้ยเนาะ หายครับ ลูกเล็กเด็กแดง เทิงเด็กน้อยเทิงผู้ใหญ่ โอ้ YouTube ก็บ่ให้ถ่ายเด็กน้อยพร้อมเด้ซุมื้อนี้
ไม่ยังจ้ะเขาห้ามบอก
แม่นครับ
ไม่ยังจ้ะ
มันละเมิดสิทธิ์ เพิ่นทำความสะอาดเคสเคิร์ดให้พร้อม เคสสาเหตุที่ผมใส่เคสหนาเพราะว่าลางเทื่อมันก็ กันมันตกนะ <laughs> มันตกมันก็กันกระแทกได้ดี
อันนี้ก็มีแล้วจ้ะเขต
ครับ
เอาติดตาม ไม่ของพี่เขานี่แหละยังไม่เสร็จลืมเลย
ครับผม
จ้า
เรียบร้อยครับ 2 เครื่องครับ 2 เครื่องก็100 กว่าบาทนะครับ นี่เรียบร้อยแล้ว หน้าตาสวยงามเลยทีนี้
ขอบคุณค่ะ
รักษาดีๆเอา ย่านแต่มันถือกอันนั้นอันนี้อยู่ในกระเป๋าเนี่ยมันแตก หืม เออ นี่ครับ ตอนนี้ก็ โอ้ เสื้อผ้า กีฬาก็มีครับ เสื้อผ้า แฟชั่นก็หลายนะ ทุกอย่าง นะครับ โซนนี้ก็ เป็นโซนขายอุปกรณ์โทรศัพท์คือกัน อุปกรณ์โมบาย ไผก็อย่าย่างตำเครื่องผมเด้อ ผมหัวก็เปลี่ยนฟิล์มมาใหม่ๆ อันนี้ก็เลือกแว่นอยู่ครับ แว่น กรองแสง กันแดดนำกรองแสงนำนะ บ่รู้ว่าสิเอาแบบใดเดี๋ยวลองเบิ่งครับ มาตัดแว่น เดี๋ยวตอนนี้กำลังเลือกกรอบครับ กรอบแว่นตา ผมก็ยังไม่รู้จะเอากรอบไหน เป็น
เอาเลนส์กล้องแสงมาซื้อนี่เนาะ
เอาเล่นกองแซงนะครับ เล่นกองแซง
เพราะว่า สายตาคันบ่ซั่นเจ้าก็
ครับ อันนี้ก็รอดูครับ กรอบตัวนี้ก็ต้องรักษาให้ดีแล้วตอนนี้ ไม่รู้ว่านี่ แต่ว่าซองใส่แว่นเดิมผมยังมีอยู่ อ่ะตอนนี้ก็สั่งแว่นไปเรียบร้อยแล้วครับ ออกมาจากบริเวณที่เพิ่น เปิดเพลงก่อน ตรงนี้นี่ ยังบ่ทันได้มีร้านค้ามาลงครับเขาเจ้าจองไว้แล้วมั้งนี่ล็อกนี่เขาเจ้ากางเต็นท์กางหยังไว้แล้ว นะครับ โอ้ไม่ไง ผมมีจักบาทวะ โอ้ร้าน หลายสุดแม่นร้านเคสโทรศัพท์ หลายครับพี่น้อง กับเสื้อผ้าแฟชั่น ตอนนี้ก็ความสวยความงามนี่โอ้ มักคัก เสียงตึมๆอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นเสียงของ สวนสนุกนะครับ ที่เพิ่นเปิด ให้สำหรับ วัยรุ่นนะครับ น้องๆ ที่มาเที่ยวการเที่ยวงาน นะครับ ผู้บ่าวส่ำน้อยผู้สาวส่ำน้อย โซนของสวนสนุกครับฝั่งนู้น ฝั่งนี้จะเป็นการเพ้นครับงานเพ้น ความสวยความงามของผู้สาว ของผู้หญิง โอ้ ไป โอ้ เดี๋ยวสิพาพี่ๆน้อง FC มา กินขนมจีนครับ มาชิม นะครับอาหารในงาน กาชาดนะครับ งานกาชาดแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอนะครับ ก็สิแตกต่างกันไปนะครับ กับ ในเรื่อง ของอยู่ของกินนี่เป็นเอกลักษณ์ของงานกาชาดเลยนะครับ ซึ่งมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ นี่เดี๋ยวก็สิซื้อกลับบ้านอยู่คือยำนะครับ ไม่ใช่ไรไม่ใช่ไร ไม่ใช่ไร นี่ดิ เสื้อขาวลายแดงนี่ดิแดงดำนี่ดิ <laughs> นี่ครับบรรยากาศครับผม เรื่องของอยู่ของกินนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ขอกินน้ำเหล้าหน่อยเลยนั่น โอ้ย โอ้ย ได้หลายเถอะเจ้าไหม
ทะเลอีวิวมันอยาก ไปเอาทะเลมาย่ำแม่วะ
<laughs> โอ้ย เพิ่นพาหลานสาวเพิ่นมาเที่ยว เขาเมื่อระบอบหมู่นั่น
เมื่อจะพุ่นหำจะจากเขาแล้ว
เจ้ โอ้ฝั่งนี้เป็นฝั่งของเวทีประกวดครับ เดี๋ยวสิไปรับประทานขนมจีนครับป่านนี้ เขาเจ้ายังมาลงม้อนเหมิดนี่เด้แม่นเหมิดตัวนี้ส่วน ไปกินครับไปกิน เดี๋ยวจะไปกินขนมจีนครับแล้วก็จะเดินทางกลับ อ่ะ เดี๋ยวเรา ไปกินขนมจีนกันเลย โอ้เห็นผลไม้ดองแล้วก็ ยำยายใหญ่พี่น้อง ยำยายใหญ่ย้อย แม่บัดนี้ โอ้ยยำ ทำไมขาวจัง อันนี้ยำตีน อันนี้ก็ยำ แมงกะพรุนครับ อันนี้จะเป็น หอยดองมั้งพวกนี้เนาะ พวกหอยดองพวก ไป เดี๋ยวเข้าไปกินขนมจีนกัน พุ่นข้างบนนั่งข้างบน ไปครับตอนนี้ก็ ผู้คน เยอะแยะมากมาย ครับหิวครับ หิวแล้วก็สิมากินกัน นะครับเดี๋ยวจะ ขึ้นไปนั่งข้างบนพุ่นละ พามาเที่ยวชมบรรยากาศ งานกาชาดเดชอุดม กะทิสอง กะทิสามไปเลย สาม นี่ครับบรรยากาศ ก็จะเป็นร้านของพี่ๆน้องๆปีที่แล้วผมรู้สึกว่าจะเป็นของชาวใต้นะ น่าจะใช่นะ มากินปีที่แล้วนี่ก็ นี่ครับขนมจีนเมืองตรังเกาะลิบงนะครับ นี่บรรยากาศครับผม ในช่วงกลางวันนะครับถ้าเป็นช่วงกลางคืนก็จะมีอีก step หนึ่งนะครับ step ช่วงกลางวันนี่ก็จะเป็นการเดินซื้อของและการซื้อของกินซะมากกว่า ถ้าเป็นช่วงกลางคืนก็จะเป็น ความบันเทิงความรื่นเริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นการประกวดร้องเพลงนะครับ ตอนนี้นี่ ฝั่งลำน้ำโดมนี่ก็กำลังแข่งเรือยาวอยู่นะครับผม ก็เลยจะมีกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มๆสาวๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ พ่อแม่ก็พามาเที่ยวงานนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต รับประทานขนมจีนก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่ครับผม ตอนที่จะกลับออกไป เดี๋ยวจะพาพี่น้อง FC ถ่ายรีวิวดูนะครับ มาแล้วครับผม นี่ต้องสั่งอย่างนี้เลยครับ ต้องสั่งเผื่อไว้เลยเพราะว่าคนเยอะ นะครับ ไม่อิ่มก็สั่งเพิ่มเอา นะครับ ขนมจีนน้ำยาครับ น้ำยากะทิ อย่างละสองก็มีหมดแล้วครับ ใครอยากกินแบบไหนก็ตีนกงตีนไก่ก็มีนะ แต่ตีนคนนะไม่มี <laughs> นะครับ ถ้าอยากกินตีนคนต้องมาคืนนี้นะ ได้กินแน่นอน <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ว้าวว้าวว้าว มาเที่ยวงานกาชาดต้องได้กินขนมจีน